สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพา ทำการหาอนุพันธ์นะครับของฟังก์ชันโดยปริยายนะครับก็อยู่ในหัวข้อหนึ่งเนาะของการหาอนุพันธ์นะครับในวิชา Calclus ของเรานะครับ สำหรับการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยายเราจะหายังไงนะครับก็ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นฟังก์ชันโดยปริยายคืออะไรนะครับ สำหรับก่อนหน้านี้เนาะเวลาเราหาอนุพันธ์นะครับก็เขาจะให้ฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) มานะครับ y เท่ากับ f(x) มาเช่น y เท่ากับ x กำลัง 3x กำลัง2ลบ 72x บวก1หรือว่า y เท่ากับ15บวก 3x อะไรอย่างนี้นะครับก็ ฟังก์ชันอย่างนี้นะครับเรียกว่าฟังก์ชันแบบโดยชัดแจ้งนะครับก็คือ สังเกตว่าฟังก์ชันที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือ y จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวแปร x ทั้งหมดนะครับy อยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวแปร x ทั้งหมด ก็เวลาหาอนุพันธ์นะครับก็หา dy by dx ก็ diff ไปทั้งสองข้างเลยนะครับ ทีนี้ ความสัมพันธ์โดยปริยายนะครับหรือว่าฟังก์ชันโดยปริยายคืออะไรนะครับก็คือฟังก์ชัน รูปแบบหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะจัดรูปให้ y นะครับไม่สามารถที่จัดรูปให้ y อยู่ฝั่งหนึ่งหรือว่า x อยู่ฝั่ง แล้วก็ x อยู่ฝั่งหนึ่งได้นะครับเช่นก้อนนี้ก็เป็น y กำลังสองนะครับเวลาจัดรูปมาก็ ไม่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ f(x) ได้นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับเช่นตรง 4xy ตรงนี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้เนาะ ก็เลยไม่สามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบของข้างบนได้นะครับอันนี้คือความสัมพันธ์โดยปริยายนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าเวลาหาอนุพันธ์เราจะหาอนุพันธ์ยังไงนะครับเรามาดูตัวอย่างเลยนะครับตัวอย่างอื่นๆเราก็สามารถดู ตามเอกสารการสอนได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ยังไม่ได้ทำแล้วกันนะครับ มาดูตัวอย่างนี้ เขากำหนดมานะครับว่า x กำลัง3ลบ 4xy บวก y กำลัง3เท่ากับ5นะครับ เขาให้หาอะไรเขาให้หา dy by dx นะครับแล้วเราจะหายังไงในเมื่อ y กับ x มันปนกันไปหมดนะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับมันมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ใช้วิธีการหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างหรือว่าดิฟทั้งสองข้างนั่นเองนะครับเราก็ มาลองดูนะครับ โจทย์กำหนดเนาะก็คือ x กำลัง3ลบ 4xy บวก y กำลัง3เท่ากับ5นะครับทีนี้เราดิฟทั้งสองข้างก็จะเป็น d by dx ของ x ยกกำลัง 3 ลบ 4xy บวก y กำลัง 3 เท่ากับ d by dx ของอะไรของ 5 นะครับ ก็ diff ปกติใช้ความรู้เรื่อง diff ที่เรา เรียนมานะครับ อันแรก เนาะอันแรก มันเป็นการบวกลบกันนะครับ เราก็สามารถ diff ทีละตัวได้เลยนะครับ ก็จะได้ว่า d by dx ของ x ยกกำลัง 3 ลบ d by dx ของ โทษทีนะครับ d by dx ของ 4xy นะครับ แล้วก็บวกกับ d by dx ของ y กำลัง 3 เท่ากับฝั่งขวา เรา diff 5เนาะ diff เทียบกับ x 5 เป็นค่าคงที่เรา diff ออกมาเป็น 0 นะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายดูไปทีละตัวนะครับ diff x กำลัง 3 ได้เป็น 3x ยกกำลัง 2 นะครับ ลบกับ ตัวที่ เป็นปัญหาของเรานะครับก็คือ ก้อนนี้นะครับมันคือ 4x คูณกับ y นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการคูณกันระหว่างพจน์ x กับพจน์ y นะครับ ที่เป็นตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับเราจะต้องใช้สูตร diff ผลคูณเสมอนะครับ เห็นอย่างนี้มันคูณกันแล้วก็ต้อง diff ผลคูณนะครับ โดยมองอาจจะมองเป็น 2 ก้อนเนาะก้อนแรกคือ 4x นะครับก้อนที่ 2 คือ y เนาะคูณกันก็จะเป็น หน้า diff หลัง ใส่วงเล็บให้มันนะครับ ก็เป็น 4x dy by dx นะครับบวกหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะก็เป็น y กับ diff 4x by dx นะครับ บวกกับทีนี้ diff y กำลัง 3 diff y กำลัง 3 ก้อนนี้เนาะ เราจะมองคล้ายๆสูตรเราจะไปใช้สูตรนะครับ diff u กำลัง n นะครับ du กำลัง n by dx ได้ nu กำลัง n ลบ1 du by dx อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ diff y กำลัง 3 ก็จะเป็น 3y กำลัง 2 ตามด้วย dy by dx นั่นเองนะครับเท่ากับ 0 นะครับ สังเกตพจน์นี้เนาะ diff y กำลัง 3 ได้ 3y กำลัง 2 dy by dx หรือเราจะจำประมาณว่า diff ที่เป็นตัวแปร y นะครับเรา diff เทียบกับ x จะต้องตามด้วย dy by dx เสมอนะครับอย่าลืมเนาะ diff อะไรที่เกี่ยวกับตัวแปร y นะครับ diff เทียบกับ x จะต้องตามด้วย dy by dx เสมอนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูฝั่งซ้ายอีกทีนะครับ ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับเนาะมันเหลืออะไรที่เราต้อง diff นะครับ ก็จะเป็น ได้ว่า 3x กำลัง2เอาเครื่องหมายลบเข้าไปก็จะลบด้วย 4x dy by dx เป็นเท่าไหร่ Dy by dx เราไม่รู้ค่านะครับ เป็นค่าที่โจทย์ต้องการหาถามเราอยู่ตอนนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราไม่รู้เราก็ค้างไว้ก่อนนะครับ ก็จะตามด้วย dy by dx เอาเครื่องหมายลบเข้าไปอีก ก็จากบวกก็เป็นลบนะครับ y คูณกับ diff 4x เทียบกับ x ได้เป็น 4 เนาะ บวกกับ 3y กำลัง2 dy by dx เป็นเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้ก็ ติดไว้นะครับ dy by dx เท่ากับ 0 ตอนนี้เรามีพจน์ที่เป็น dy by dx อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เรา diff อะไรได้อีกไหม จากที่ดูนะครับบรรทัดล่าสุดของเราก็คือมันไม่รู้มันไม่มีอะไรให้ diff แล้วนะครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อ ตอนนี้เราติดพจน์ที่มี dy by dx เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาพอดี ดังนั้นวิธีการหลังจากที่เรา diff เสร็จนะครับ หลังจากที่เสร็จจากขั้นตอนการ diff ก็คือเราจะย้ายข้างแล้วก็ จัดรูปนะครับ ย้ายข้างสมการเพื่อหา dy by dx นั่นเองนะครับ วิธีการต่อไปก็คือ เราจะ เอาพจน์ที่มี dy by dx มารวมกันนะครับส่วนพจน์ที่ไม่มี dy by dx เราก็จะย้ายฝั่ง ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสมการนะครับ ดังนั้น ฝั่งซ้ายผมจะเอา dy by dx ไว้เนาะ ดังนั้นก็จะเป็น ลบ 4xy โทษลบ 4x dy by dx นะครับ แล้วก็บวกกับ 3y กำลัง2 dy dy by dx ก็จะเท่ากับ ย้ายพจน์ที่ไม่มี dy by dx ไป ก็มีพจน์นี้กับ โทษก็มีพจน์นี้นะครับ กับพจน์นี้ที่ไม่มี dy by dx ก็ย้ายฝั่งไป เมื่อย้ายฝั่งไปจากบวกก็เป็นลบ จากลบก็เป็นบวกนะครับดังนั้น 3x กำลัง2ย้ายไปก็จะเป็น ลบ 3x ยกกำลัง2นั่นเองนะครับ แล้วก็ลบ y คูณ4ก็คือลบ 4y ย้ายไปก็กลายเป็นบวกกับ 4y นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยากได้ dy by dx อยากรู้ว่า dy by dx เท่ากับเท่าไหร่ วิธีถัดมาก็คือเราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะครับ ดึงตัวร่วมออกมา ตัวร่วมของเราก็คือ dy by dx นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่า ลบ 4x บวก 3y กำลัง2ดึง dy by dx ออกมา ก็จะเท่ากับ ข้างหลังขอเขียนเป็น 4y ลบกับ 3x กำลัง2แล้วกันนะครับ ทีนี้พอเราดึงตัวร่วมเสร็จนะครับ เราอยากได้ dy by dx แต่ว่ามันคูณกันอยู่กับพจน์นี้ ดังนั้นเราอยากเหลือ dy by dx เราก็เลยต้องย้ายพจน์นี้ลงไปเป็นตัวหารนะครับ ก็จะได้ dy by dx ออกมาพอดีนะครับ ก็จะได้ว่า dy by dx ก็เลยจะเท่ากับ 4y ลบ 3x ยกกำลัง2หารด้วย 4x บวกลบ 4x บวก 3y กำลัง2นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ dy by dx ที่โจทย์ต้องการนะครับ สังเกตนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตทีละตัวเนาะ ก็คือ เวลาให้หาอนุพันธ์หรือว่าหา dy by dx นะครับ ถ้าฟังก์ชันของเรามันเป็นฟังก์ชันโดยปริยาย ก็คือไม่จัดรูปให้ y อยู่ฝั่งหนึ่ง x อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็สามารถหาได้เลยก็คือหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างนะครับ diff ไปเลยนะครับทั้งสองข้าง แต่ว่าระหว่าง diff นั้นนะครับ ระหว่างที่เรา diff นั้นต้องดูว่ามีพจน์ไหนที่มันคูณกันไหมมันอะไรยังไงนะครับ ถ้ามีการคูณกันก็ diff ผลคูณไป มีการหารก็ diff ผลหารอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วพอเสร็จจากขั้นตอนการ diff เนาะ ก็จะ ใช้วิธีการจัดรูปนะครับ แล้วก็ดึงตัวร่วม เพื่อหา dy by dx นะครับ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่มีการ diff ที่เป็นตัวแปร y นะครับ เราจะตามด้วย dy by dx เสมอนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเนาะ เรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ ข้อนี้ก็เขาให้หา dy by dx เนาะ เมื่อเขากำหนดมาก็คือ x กำลัง3บวก x กำลัง 4y กำลัง3เท่ากับ x sin y นะครับ เรามาดูว่าหายังไงนะครับ วิธีทำ ก็ปกติฟังก์ชันนี้คือเป็นฟังก์ชันโดยปริยายนะครับ ดังนั้นเราก็จะหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างนะครับ หาอนุพันธ์ทั้งสองข้างก็จะได้ว่า d by dx นะครับ d by dx ของ d by dx ของ x ยกกำลัง3บวก x ยกกำลัง4 y กำลัง3เท่ากับ d by dx ของ x sin y นะครับ Diff ทั้งสองข้างเหมือนตัวอย่างก่อนเนาะ diff ทั้งสองข้าง diff x กำลัง 3 ได้เป็น 3x ยกกำลัง 2 นะครับ บวกกับ diff x กำลัง 4 y กำลัง 3 ก้อนนี้เป็นการ diff ผลคูณนะครับ ระหว่าง x กำลัง 4 กับ y กำลัง 3 ดังนั้นสูตร diff ผลคูณก็ต้องเอามาใช้นะครับ diff ผลคูณเราใส่วงเล็บเนาะ หน้า diff หลังก็คือ x กำลัง 4 dy กำลัง 3 by dx บวกกับหลัง diff หน้าหลังคือ y กำลัง 3 diff หน้าคือ dx by dx diff x กำลัง 4 นะครับ dx กำลัง 4 by dx เท่ากับฝั่งขวา x กับ sin y อันนี้มันก็เป็นการคูณกันเหมือนกันระหว่าง x กับ sin y ดังนั้นก็ต้องใช้สูตร diff ผลคูณเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น x d sin y by dx นะครับ บวกกับ sin y dx by dx อันนี้ก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูไปทีละตัวนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น 3x กำลัง 2 บวกกับ x กำลัง 4 diff y กำลัง 3 ได้เป็น 3y กำลัง 2 นะครับ แต่อย่าลืม ตัวนี้เป็นตัวแปร y เนาะก็จะตามด้วย dy by dx นะครับ บวกกับอันนี้ y กำลัง 3 diff x กำลัง 4 ได้เป็น 4x ยกกำลัง 3 ทีนี้มาดูฝั่งขวา x ออกมา diff sin y ได้เป็น diff sin ได้ cos เนาะก็เป็น cos y นะครับ แต่อันนี้เป็น y ก็ต้องตามด้วย dy by dx นั่นเองนะครับบวกกับฝั่งตัวสุดท้ายคือ sin y แล้วก็ dx by dx เป็น 1 นะครับเป็น 1 ไม่เอามานะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราต้อง diff อะไรบ้าง มันเหลืออะไรให้เรา diff ไหมไล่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 ดูนะครับ ไล่ไปมันเหลือเฉพาะพจน์ที่ค้างไว้ก็คือ dy by dx dy by dx ใช่ไหมตัวอื่นไม่มีอะไรให้ diff แล้วนะครับ ดังนั้นก็แสดงว่าขั้นตอนการ diff ของเราจบไปนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการจัดรูปนะครับ เพื่อหา dy by dx นะครับ ผมก็มุกเดิมของผมเนาะวิธีการของผมก็คือเอา dy by dx มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วดึงตัวร่วม แล้วก็อะไรที่ไม่มี dy by dx ก็เอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับดังนั้นบรรทัดถัดมาของผมก็จะเป็น เป็น x กำลัง 4เอา 3 ไว้ข้างหน้าเนาะ 3x กำลัง 4y กำลัง 2 dy by dx ตัวไหน dy by dx อีกมันอยู่ฝั่งขวาย้ายกลับมาฝั่งซ้ายจากบวกก็เป็นลบนะครับก็จะเป็นลบ x cos y dy by dx หมดยังมีแค่2พจน์เท่านี้นะครับก็เท่ากับ ตัวไหนที่ไม่ใช่ dy ไม่มี dy by dx เอาไว้ฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาเหลือคงเดิม sin y เหลือเหมือนเดิม ตัวไหนที่ย้ายไปอีกก็คือ 3x กำลัง 2ย้ายไปก็เป็นลบ 3x กำลัง 2นะครับพจน์ไหนอีก ก็ y กำลัง 3 4x กำลัง 4x กำลัง 3ย้ายไปนะครับก็เป็นลบเอา4ไว้ข้างหน้าก็เป็น 4x กำลัง 3y ยกกำลัง 3นั่นเองนะครับ ก็มี dy by dx อยู่นะครับตรงนี้ก็ใช้วิธีเดิมมุกเดิมนะครับก็คือดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็น 3x กำลัง 4y ยกกำลัง 2ลบกับ x cos y dy by dx นะครับก็จะเท่ากับฝั่งขวาเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับก็จะเป็น sin y ลบ 3x ยกกำลัง 2ลบ 4x ยกกำลัง 3y กำลัง 3นะครับ เนาะมี dy by dx ที่ดึงออกมาแล้วทีนี้มันคูณกันเราอยากได้ dy by dx ก็ เหมือนเดิมก็คือย้ายไปหารนะครับก็จะได้ว่า dy by dx ที่เราต้องการนะครับก็จะเท่ากับ sin y ลบ 3x ยกกำลัง 2ลบ 4x กำลัง 3y กำลัง 3หารด้วย ตัวที่ย้ายไปก็คือ 3x กำลัง 4y กำลัง 2ลบ กับ x cos y นะครับอันนี้เราก็จะได้ dy by dx ตามที่โจทย์ต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยปริยายนะครับถ้าเราอยากทำได้นะครับก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับไปดูตามแบบฝึกหัดไป ฝึกทำแล้วกันนะครับก็หวังว่า เราจะ มาศึกษากันนะครับให้เข้าใจเนาะโอเคนะครับเจอกัน คลิปหน้านะครับก็เป็นเรื่องอื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับหรือว่าเข้ามาศึกษาแล้วกันนะครับขอบคุณครับ